จะได้สิ่งนั้น คุณจะมีสิ่งนั้น คุณคู่ควรกับสิ่งนั้น มันเลยผุดขึ้นมากลางใจ ฉันปรารถนาสิ่งนี้ มันเป็นของเฉพาะบุคคลนะคะ เป็นปัจเจกจักรวาล เป็นปัจเจกบุคคล ไม่ใช่คุณไปก๊อปปี้คนอื่นนะ มันเป็นเฉพาะของใครของมัน ถ้าเป็นความปรารถนาที่แบบปรารถนาปลอมๆอะตามคนอื่นเขาอะอันนั้นจะไม่จะไม่ได้ แต่มันมาจากข้างใน inner เราจริงๆอะอันนั้นใช่ ไม่ใช่เขาบอกว่าอันนี้ดีฉันก็อยากได้อันนี้ แต่จริงๆ ตัวเองไม่ได้ชอบจริงๆอะตามกระแสไปเฉยแต่อันที่มันมัน pure pure thought จริงๆเขาเรียกว่าเป็นความคิดอันบริสุทธิ์เป็นความปรารถนาอันบริสุทธิ์ของคุณอะอันนั้นอะใช่ ต้องแยกให้ออกนะ key คือตรงนี้ ความปรารถนาไม่ได้มาด้วยความบังเอิญ คุณคู่ควรที่จะมีมัน คุณสามารถมีมันได้ เขาจึงดลจิตดลใจให้คุณปรารถนาจักรวาลจึงดล